JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day. And when
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆก็มาพบกับคุณครูวาอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูวานะคะก็จะมาสอนวิชาบูรณาการค่ะ เราอยู่กันที่หน่วยสิ่งแวดล้อมนะคะ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูวาก็มีเพลงสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะคะ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
สิ่งแวดล้อม ที่เกิดจากธรรมชาติ ตัวเรานั้นเยาวชน ควรปกป้อง มีแม่น้ำ มีลำธารและลำคลอง มีทะเล มีอ่าวไทย และอันดามัน ภูเขาและน้ำตก สูงสวยงาม ส่วนในป่ามีพืชพันธุ์ธัญญาหาร คอยหล่อเลี้ยงผู้คนตลอดกาล สิ่งแวดล้อม ที่เกิดจากธรรมชาติ ตัวเรานั้นเยาวชน ควรปกป้อง มีแม่น้ำ มีลำธารและลำคลอง มีทะเล มีอ่าวไทย และอันดามัน ภูเขาและน้ำตก สูงสวยงาม ส่วนในป่ามีพืชพันธุ์ธัญญาหาร คอยหล่อเลี้ยงผู้คนตลอดกาลภูเขาและน้ำตก สูงสวยงาม ส่วนในป่ามีพืชพันธุ์ธัญญาหาร คอยหล่อเลี้ยงผู้คนตลอดกาล
ทีนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเรานะคะก็จะมา ดูนะคะ การ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
มามะน้องๆ มาท่องโลกกว้างไปกับพี่รูลู่ สวัสดีจ้าน้องๆ
สวัสดีครับพี่รูลู
สวัสดีค่ะพี่รูลู่ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ จุกเปีย ไปทัศนศึกษากันมา สนุกไหมจ๊ะ สนุกค่ะ
สนุกมากเลยครับ แต่พวกเราก็ไปเห็นสิ่งที่ไม่ดีมาด้วยครับ พี่รูลู
อะไรเหรอจ๊ะจุก
จุกว่าธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมที่ได้เห็นมันเนี่ยแย่ลงหลายที่เลยล่ะครับ
อ้อจุกจ๊ะ ก็เกิดจากการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้อย่างไม่คำนึงถึงผลเสียที่ตามมานะสิจ๊ะ พี่รูลู่คะ มีทั้งมลพิษทางอากาศและทางน้ำเลยล่ะค่ะ เปียจ๊ะ อย่างมลพิษทางอากาศ ก็เกิดจากการที่อากาศมีปริมาณออกซิเจนน้อย แต่ว่ามีส่วนผสมของฝุ่นละออง และสารอื่นๆปนอยู่มาก ทำให้เป็นอันตรายต่อร่างกายของเรา ส่วนมลพิษทางน้ำก็เกิดจากการทิ้งสารพิษลงในแม่น้ำและแหล่งน้ำ ขยะก็จะทำให้น้ำเน่าเสียอีกด้วย
แล้วถ้าเป็นมลพิษทางดินล่ะครับ มีไหมครับพี่รูลู
มีจ้าจุก ดินจะขาดความอุดมสมบูรณ์ เน่าเสียเพราะขยะและสารเคมี ส่วนดินที่จืดก็เป็นเพราะขาดปุ๋ยจ้า แล้วจุกกับเปียว่า พวกเราจะแก้ปัญหายังไงดีละจ๊ะ
อ๋อ ก็สร้างความรู้เกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมให้ทุกๆคน รวมทั้งหน่วยงานต่างๆด้วย ดีไหมครับพี่รูลู
แล้วทุกๆคนก็ต้องร่วมมือกันกำหนดมาตรการลงโทษผู้ทำผิดอย่างจริงจังด้วยล่ะค่ะ พี่รู้ว่าเราต้องปลูกจิตสำนึกให้คนในท้องถิ่นรักและภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเองด้วย และที่สำคัญอีกข้อก็คือ ร่วมกันฟื้นฟูสภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรมให้ดีขึ้น อย่างเช่น ร่วมกันปลูกป่าทดแทนไงจ๊ะ
จุกว่าถ้าทำตามนี้ได้ สภาพแวดล้อมของเราต้องน่าอยู่แน่นอน
ใช่แล้ว เปียจะร่วมมือเต็มที่เลยล่ะค่ะพี่รูลู่ ไปจ้ะ เราไปช่วยกันคิดหาวิธีแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมกันเถอะ พี่รูลู่ไปแล้วนะ สวัสดีจ้าทุกๆคน
สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
นี่นะคะก็คือการที่เด็กนะคะสามารถช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมได้ง่ายๆเลยนะคะเด็กๆ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือนะคะธรรมชาติรอบตัวแล้วเปิดไปหน้าที่ 20 กันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะเปิดมาหน้าที่ 20 เนี่ยเด็กๆนะคะก็จะได้เจอกับแบบฝึกหัดที่มีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ ชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆช่วยกันคิดสิว่า จะช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรดี จริงๆแล้วนะคะการปลูกต้นไม้เนี่ยเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆก็สามารถช่วยกันทำอะไรคะเด็กๆเด็กก็สามารถช่วยกันนะคะปลูกต้นไม้นะคะเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วยนะคะเด็กๆในภาพนี้เขากำลังทำอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะเขาเนี่ยก็กำลังช่วยกันนะคะปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะเด็กๆลองนับสิคะว่า มีกี่คนนะที่เขาเนี่ยกำลังปลูกต้นไม้กัน กี่คนเอ่ย เก่งมากค่ะ4คนนะคะก็คือมีใครบ้างคะเด็กๆคนนี้คือใครนะ น่าจะเป็นคุณแม่ใช่ไหมคะคนนี้น่าจะเป็นใครคะ คุณพ่อแน่นอนเลย แล้วคนนี้ล่ะคะ น่าจะเป็นลูกสาวนะคะแล้วนี่ล่ะคะ น่าจะเป็นลูกชายทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะอ่านตามคุณครูวาก่อนนะคะ W O M A N อ่านว่า woman แปลว่าผู้หญิง เด็กๆอ่านตามคุณครูวาอีกครั้งนะคะ woman แปลว่าผู้หญิง ต่อมานะคะเด็กๆ S P R O U T อ่านว่า spot spot แปลว่างอก spot แปลว่างอก ต่อมานะคะเด็ก M A N แปลว่า man man แปลว่าผู้ชาย man แปลว่าผู้ชาย ต่อมานะคะเด็ก G I R L girl แปลว่าผู้หญิง girl แปลว่าผู้หญิง ต่อมานะคะ S O I L soil แปลว่าดิน soil แปลว่าดินนะคะ ต่อมานะคะ W A T E R อ่านว่า water water แปลว่าน้ำ water แปลว่าน้ำค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ B O Y อ่านว่า boy แปลว่าผู้ชาย boy แปลว่าผู้ชาย ทีนี้นะคะเด็กๆลองดูสิคะว่า เนี่ยในรูปนะคะ มีต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้นเอ่ย ลองนับดูสิคะ เก่งมากเลยค่ะ 4 ต้น แล้วเด็กๆรู้จักขั้นตอนในการปลูกต้นไม้ไหมคะ อย่างแรกต้องทำอย่างไรคะเด็กๆ เราเนี่ยก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนใช่ไหมคะเด็กๆ จากนั้นเราก็ขุดดินใช่ไหมคะ ขุดดินเสร็จแล้วใส่อะไรลงไปคะลูก ใช่แล้วค่ะ เราก็ใส่เมล็ดลงไปนะคะ จากนั้นก็ทำไมคะ กลบให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็รดน้ำใช่ไหมคะเดี๋ยวต้นไม้เนี่ยเขาก็จะค่อยๆนะคะเจริญเติบโตขึ้นมานั่นเองค่ะการปลูกต้นไม้นะคะเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆทำให้โลกของเราเนี่ยน่าอยู่นะคะเวลาเราหันไปมองทางไหนนะคะเห็นต้นไม้เนี่ย ก็เกิด การสบายตานะคะแล้วก็ผ่อนคลายด้วยนะคะเด็กๆเราเนี่ยก็ควรจะช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะให้สิ่งแวดล้อมนะคะได้อยู่กับเรานะคะไปนานๆนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้าที่21เลยค่ะ รักษาไว้อย่างไรนะคะเราจะมารักษาสิ่งแวดล้อมนะคะได้ยังไงนะคะเด็กๆเคยเก็บขยะหรือเปล่าคะ ไหนใครเคยเก็บขยะในโรงเรียนบ้างเอ่ย โอ้โหต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมคะเด็กๆถ้าเด็กๆนะคะเดินไปแล้วเจอขยะเด็กๆจะทำยังไงคะ ไหนใครจะเก็บขยะบ้างคะ เก่งมากเลยเมื่อเด็กๆนะคะเดินไปนะคะแล้วเจอขยะเด็กๆนะคะก็ต้องเก็บขยะนำไปทิ้งที่ไหนนะคะ ใช่แล้วค่ะเรานะคะก็ต้องนำขยะนะคะไปทิ้งที่ถังขยะแล้วก็ต้องทิ้งนะคะให้ถูกต้องด้วยนะถ้าเกิดขยะนะคะ มีน้ำใช่ไหมคะก็ต้องทิ้งในขยะถังไหนคะ ถังสีเขียวนะคะที่เป็นขยะเปียกใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นกระดาษล่ะคะเด็กๆเอาไปทิ้งที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะสีเหลืองขยะแห้งนั่นเองค่ะทีนี้นะคะเด็กๆเคยรดน้ำต้นไม้ในบริเวณโรงเรียนกันหรือเปล่าคะ ไหนใครเคยรดน้ำต้นไม้ในบริเวณโรงเรียนบ้างคะ โอ้โหเก่งมากเลยนี่นะคะก็คืออุปกรณ์นะคะในการรดน้ำต้นไม้เด็กๆรู้ไหมว่าเขาเรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช่แล้วค่ะเขาคือบัวรดน้ำนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเมื่อเรารดน้ำต้นไม้นะคะต้นไม้เนี่ยก็จะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณครูนะคะก็ได้พูดถึงนะคะการ ปลูกพืชไปแล้วนะคะแล้วก็การดูแลรักษาพืชนะคะก็คือหนึ่งแล้วนะคะเราก็ต้องทำไมคะ ให้ปุ๋ยนะคะแล้วเราก็ต้องรดน้ำต้นไม้ด้วยนะเราไปเด็ดดอกได้ไหมคะเด็ดใบได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะเราก็ต้องดูแลรักษานะคะ ต้นไม้ของเรานะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆมาดูนะคะว่ารักษาไว้อย่างไรนะคะเขาบอกว่าให้เด็กนะคะระบายสีภาพที่แสดงการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมระบายสีภาพที่แสดงการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆเรามาดูภาพแรกภาพแรกเขาทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพแรกนะคะ เขาก็ กำลังทำไมคะ เขากำลังรดน้ำต้นไม้นั่นเองค่ะ เป็นการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมไหมคะ ถูกต้องค่ะ ภาพนี้นะคะก็คือการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นะคะ เขาไม่ได้ทำลายนะคะ ต่อมาภาพที่2เด็กๆคิดว่าเขากำลังทำอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ เขาเนี่ยก็กำลังเก็บขยะกันอยู่นั่นเองค่ะ เก็บขยะนะคะ ที่ชายหาดนะคะ ทะเลนะคะ เด็กๆเห็นไหมเวลาเจอขยะเขาก็ทำไมคะ ช่วยกันเก็บนี่ก็คือการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ เด็กๆลองคิดดูถ้าเด็กไปเล่นทะเลนะคะ แล้วเด็กพบว่าขยะเนี่ยเกลื่อนไปหมดเลย เด็กๆอยากเล่นไหมคะ เด็กๆก็ไม่อยากเล่นนะคะ เพราะว่าสกปรกใช่ไหมคะ ขยะเยอะก็แปลว่าทะเลเนี่ยไม่สะอาดนะคะเด็กๆ ดังนั้นนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ไปทะเลนะคะ แล้วเห็นขยะ เด็กๆอย่าลืมเก็บไปทิ้งถังขยะด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆ รักษาไว้อย่างไร โจทย์เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพที่แสดงการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ เรามาดูภาพแรกเขากำลังทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เขานะคะก็กำลังรดน้ำต้นไม้นั่นเองค่ะ แบบนี้คือการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมไหมคะ ใช่แล้วค่ะ แบบนี้นะคะ ก็คือการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยกำลังรดน้ำต้นไม้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ภาพที่2เด็กๆคิดว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ ถูกต้องค่ะ เขานะคะก็กำลังช่วยกันนะคะ เก็บขยะนะคะ ตามริมชายหาดนะคะ ทะเลนะคะ เนี่ยช่วยกันเก็บกันอย่างขมักเขม้นเลย น่ารักมากๆเลยนะคะ เด็กๆลองคิดดูนะคะ ถ้าเด็กๆไปทะเลนะคะ แล้วพบว่ามีขยะเนี่ยเต็มไปหมดเลย เด็กๆอยากลงเล่นน้ำไหมคะ เด็กๆก็คงไม่อยากเล่นน้ำใช่ไหมคะ เพราะคิดว่าน้ำเนี่ยไม่น่าจะสะอาดนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ ไปทะเลแล้วพบเห็นขยะให้เด็กๆทำอย่างไรคะ ใช่แล้วนะคะ เด็กๆนะคะ ก็ต้องทำไมลูก เก็บขยะนะคะ ไปทิ้งในถังขยะให้ถูกต้องนะคะ แล้วเวลาที่เด็กนะคะ ทานอะไรนะคะ เด็กๆก็ต้องเก็บเอาไปทิ้งด้วยนะลูก ทานเสร็จแล้วให้เก็บเอาไปทิ้งนะคะ ไม่ใช่วางไว้อย่างนั้นนะคะ ต่อมานะคะ ภาพที่3 เขากำลังทำอะไรคะเด็กๆ ภาพที่3นะคะ เขาก็กำลัง ปลูกต้นไม้นะคะ หลังจากรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ นี่คือการ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมไหมคะ ก็เป็นการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆ ต่อมาภาพที่4เด็กๆลองดูสิคะ เขากำลังทำอะไรคะ ถูกต้องค่ะเขากำลังกวาดใบไม้นั่นเองค่ะ กวาดใบไม้นะคะใส่ไปในถุงนะคะขยะเพื่อจะนำไปทิ้งนะเด็กๆคิดว่าเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมไหมคะ ใช่แล้วค่ะเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะเมื่อเขากวาดขยะเสร็จแล้วนะคะสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยก็จะแบบดีขึ้นเลยนะคะเด็กๆเพราะว่าไม่มีความสกปรกใช่ไหมคะไม่งั้นนะแต่เศษใบไม้นะคะรกไปหมดเลยนะคะ สิ่งแวดล้อมตรงนั้นก็จะไม่ดีนะคะเด็กๆทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าภาพไหนที่เราควรระบายบ้างนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูนะคะว่าภาพไหนเราควรที่จะระบายสีกันบ้างนะคะภาพแรกนะคะรดน้ำต้นไม้เป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมดังนั้นให้เด็กๆนะคะระบายสีเลยค่ะสีผมนะคะต้องเป็นสีอะไรคะเด็กๆสีชมพูได้ไหม ไม่ได้นะคะเราต้องระบายสีตามความเป็นจริงแล้วนะคะเด็กๆสีผมให้เด็กๆนะคะระบายด้วยสีดำค่ะ ใบหน้าระบายด้วยสีเนื้อนะคะใบหน้าแขนและขาระบายด้วยสีเนื้อค่ะส่วนเสื้อนะคะให้เด็กนะคะระบายตามจินตนาการเลยนะคะ ใบไม้มีสีอะไรคะ อาจจะสีเขียวนะคะส่วนดอกไม้นะคะให้เด็กๆนะคะระบายตามจินตนาการเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาภาพที่2นะคะเด็กๆเขาไปเก็บขยะนะคะที่ชายหาดเป็นการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ ใช่นะคะดังนั้นให้เด็กๆนะคะระบายสีด้วยนะคะ ระบายสีภาพนี้ด้วยเลยนะ ต่อมานะคะภาพที่3นะคะเขาก็ช่วยกันนะคะปลูกต้นไม้ขึ้นมาเลยเห็นไหมต้นไม้โตขึ้นมาเลยนะคะเด็กๆเด็กๆคิดว่าเป็นการดูแล รักษาพืชไหม เป็นการดูแลเห็นไหมเพราะว่าเขาเนี่ยรดน้ำต้นไม้ไปแล้วด้วยนะ ภาพนี้ก็ให้เด็กนะคะระบายสีด้วยนะคะ ต่อมาภาพสุดท้ายค่ะเขากำลังทำอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะเขาเนี่ยก็กำลังกวาดใบไม้นะคะกันอยู่นั่นเองก็คือการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะดังนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะระบายสีไปด้วยนะคะเราจะต้องระบายสีทั้งหมดกี่ภาพคะเด็กๆลองนับดูสิคะ1 2 3แล้วก็4เก่งมากๆเลยค่ะเมื่อเด็กๆนะคะระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมายังไลน์ของคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ได้มาสอนวิชาบูรณาการค่ะเรานะคะก็ได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและก็เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ